น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสัก70กว่าได้
ครับ
71 72 73ก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสัก3 เดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือ59พอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณ500
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนใน2แคปซูลเช้านี่2แคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไงบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือ170 กว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่104
ครับ 104
104ไม่ใช่140นะครับ
104โอ้โห
104แล้วอยู่ระดับนี้
อืม
ทั้งหมด6 เดือน 7 เดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึง100ด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึง 100เดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
ผมเหมือนผมอายุ40อะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ